วันนี้เราจะมารีวิวการทำงานหน้างานอยู่ที่นาสีนวลมุกดาหารเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นงานเข้าแบบสเตย์นะคะ เทสเตย์ดึงแผงนะคะ สเตย์ของเราหน้า 20คูณ20 นะคะตอหม้อ 50คูณ50ลึก 50 ค่ะ เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยนะคะ 12 มิลนะคะ อันนี้เป็นงานกันดินนะคะ งานกำแพงกันดินหรือว่าเขื่อนกันดินสูง1เมตร60นะคะ ความหนาของเนื้อปูนอยู่ที่ 20 เซนนะคะ คานความหนาอยู่ที่ 30 เซนค่ะ เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กข้ออ้อย 12 มิลนะคะ อันนี้เราจะดึงสเตย์ไว้ด้านในนะคะ พอสเตย์ได้อายุปูนแล้วเราก็จะทำการถมดินนะคะ ถมดินเสมอแบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ สามารถติดตามชมผลงานได้นะคะ ที่ตรงข้ามโรงงานลูกชิ้น อยู่นาสีนวลจังหวัดมุกดาหารนะคะ งานกำแพงกันดินหรือว่าเขื่อนกันดินเหมาะสำหรับลูกค้า ที่ถมดินสูงถมดินใหม่หรือว่ากันดินสไลด์กันน้ำก็ยังได้นะคะของเรา แข็งแรงทนทานค่ะ เพราะว่าเป็นงานเทคอนกรีตทั้งหมดนะคะ ทุกแบบทุกช่องจะประสานเหล็กหากันหมดเลย เนื้อปูนก็จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะคะ ด้านในเราจะดึงสเตย์ไว้แบบนี้ทุกจุดนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับวัสดุที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ ขนาดเหล็กที่ลูกค้าเลือกใช้และความหนาของเนื้อปูนนะคะ งานกำแพงกันดินของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่เมตรละ 1,500 บาท รวมค่าของค่าแรงของช่างหมดนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานของเราขอบคุณด้วยนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามผลงานของเราและเรียกใช้บริการทีมงานช่างฝนรั้วคอนกรีตนะคะ